สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านครับผมมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับ นี้พามาดูคุณปู่ครับ ซูมิโตโม่ครับ200ครับผม นี่ครับทำไปทำมาก็จะเสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ มุมนี้ก็จะเต็มนะครับขุดไปขุดมาพี่น้องแต่ก่อนมุมนี้ไม่มีดินนะครับนี่ ขุดไม่หยุดครับ ขุดไม่หยุด ขุดเรื่อยๆทำเรื่อยๆก็จะเต็มเหมือนกันครับนี่ มุมนี้ครับหลังจาก พลอยดินเบี่ยงดินครับตรงนี้ครับนี่ เรื่อยๆมาเรื่อยครับนี่ ถึงจะอายุเยอะถึงจะแก่พี่น้อง ทำไม่หยุดก็จะเสร็จเหมือนกันครับงาน แต่จะช้าหน่อยครับ ตามอายุครับซื้อมาก็32 ปีครับ ของนอก เหล็กเก่านอกสมัยก่อนดีจริงครับพี่น้อง เหล็กแต่ก่อนนี่ ไม่เหมือนเหล็กทุกวันนี้ครับเหล็กแต่ก่อน สะได้เยอะแล้วครับตอนนี้ ขุดมาเรื่อยๆครับ ขุดไม่หยุดไม่หย่อนก็จะเสร็จเหมือนกันครับ สระลูกนี้ใหญ่มากนะครับนี่ ครับบริเวณครับ ดูครับผม ก่อนเป็นป่ายางครับ เดินแต่ละทีก็จะลำบากหน่อยครับพี่น้อง ดินก็เหนียวครับ โซ่ก็จะตก ใจเย็นจริงๆนะครับถึงจะขับได้ครับรุ่นนี้ ใจร้อนอัดเอาอัดเอาเหมือนรถใหม่เรียบร้อยครับ หักแล้วครับตอนนี้ ดินยังไม่พอครับมุมนี้ครับผม ครับฝนตกมาน้ำท่วมแล้ว น้ำสายนี้ก็จะไหลสู่แม่น้ำมงครับ แม่น้ำมงแล้วก็จะไหลสู่แม่น้ำโขงครับนน ลิบดีลิบดีนะครับโน่นครับน้ำครับน้ำท่วมนาครับจะได้กินข้าวครับดูครับ นาผมก็อยู่ด้านล่างครับต้นปาล์มนี่ครับผมแต่ว่าน้ำท่วมแล้วท่วมข้าวแล้วเพราะว่ามันติด ลุ่มน้ำครับบ้านผมเรียกว่าทามครับพี่น้อง อ๋อเดินลงไปวัดครับ ปากสระพี่น้อง นี่ครับลงไปก้าวดูแล้ว ปากสระถึงไหนครับ คันสระถึงไหนครับผม ตัดหลักเรียบร้อยครับวัดดูแล้ว ก็จะมาเข้ามุมครับ นี่ครับวัดดูเรียบร้อยครับถึงตรงนั้นครับ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว หลังให้ได้สัก4 เมตรครับนี่ ด้านหลังคันสระ วัด ขอบแล้วเดินมาแล้วพี่น้อง เริ่มพอเบี่ยงดินครับเข้ามุมกันต่อครับ หลังจากไปเดินดูปากสระเรียบร้อยครับ เป็นของเจ้าของรถเองครับนี่ อุตสาห์เลี้ยงไก่ครับ ไก่ไข่ครับไข่ไก่เป็นราคาครับช่วงนี้ครับนี่ หรือตอยางออกครับแต่ก่อนเป็น ต้นยางครับ1,000 กว่าต้นครับนี่ จะทำขุดสระใหญ่ครับ ยังไม่เป็นราคา เพราะว่าเลี้ยงบ่อเดิมอยู่ด้านล่างเนี่ยครับนี่ ลงไปประมาณ500 เมตรครับ ตรงนี้มีอยู่3เล้าครับนี่ด้านล่างก็เลี้ยงปลาครับ ขายปลาครับ ใส่ขายปลานิลครับพี่น้องเอาขี้ไก่ครับเลี้ยงปลานิลครับ เลี้ยงไก่ไข่ครับพี่น้อง เดินมาแล้วเดินมาแล้ว อัดลงเรียบร้อยครับ โซ่เลยครับ มาแล้วพี่น้อง ทำไม่หยุดไม่หย่อนครับดินก็จะพอแล้วพอมุมแล้ว ส่วนมากมุมเลยครับที่ดินไม่พอครับ ขาดครับ ต้องอาดดินให้ขาดครับพี่น้อง เพราะด้านบนมันลึกครับ ด้านบนพื้นที่มันสูงครับด้านล่างพื้นที่ต่ำครับ ต้องเวียงดินครับพลอยดินครับ ขึ้นมาทำคูครับพี่น้องเนี่ย ต้องพลอยไกลครับเพราะด้านล่างมันต่ำครับ ครับด้านล่างขุดประมาณ1 เมตรครับ1.50 เมตรครับด้านล่าง ขุดประมาณ 60-50 เซนครับนี่ ตรงนี้น่าจะได้ขุดประมาณ50 เซนครับ นี่นะครับ ดินน้อยครับ ดินน้อย คือคันคูสูงครับพี่น้อง แล้วก็คันคูกว้างครับ จะได้ทอยดินเยอะครับพี่น้อง กำลังแต่งมุมครับ โดน โดน ด้านล่างเป็นหินครับ ลากยางครับพี่น้อง ตุ๊บปุ๊ติปิอยู่ลากยาง